สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ที่ PHETTHONG ฟาร์มมาเก็บเกี่ยวข้าวครับเป็นข้าวนาหยอด แล้วก็ที่ PHETTHONG ฟาร์มก็ทำนาอินทรีย์นะครับพี่น้องเพราะว่าแต่ละข้าวบดีก็จะเก็บไว้กินเองครับ หรือไว้แปรรูปนะครับ เดี๋ยวจะพายางเมืองเขาครับปีนี้เขางามๆข้าวนาหยอดเพิ่น เราเปลี่ยนพันธุ์ใหม่นะครับ สถานที่ก็ อ่าบ้านนาโพตำบลนาโพอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ PHETTHONG WONGKAEW ก็ลงการนาหยอดของโรงสี เจเม้งนะครับ เขาง่ายมากนะครับพี่น้องพี่นี่ <laughs> แต่ราคาบ่ดีกะ จักสิว่าจังไดนะครับ งามสวยๆอยู่ กับประมาณจัก สิบโมงครับพี่น้องรถเพิ่นจะมาเกี่ยว กับผ้าเบิงเขางามๆแต่เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพายางเบิงอัน ตั้งเอืองดีดคันแท้ใหญ่ๆ โอ้โอ้ นี่ครับพี่น้อง เกี่ยวมื้อนี้ก็ประมาณ เกือบ สิบแปดไร่นะครับ ที่เขารวมโครงการสิบแปดหรือสิบห้าเนาะจำไม่ได้แล้ว <laughs> นี่ครับโอเคครับ